สวัสดีค่ะ มะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ รถที่ทุกคนชมอยู่นะคะเป็น Honda Mobilio นะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะมะนาวก็กำลังจะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ คันนี้เป็นรุ่น Rs นะคะ ราคาจำหน่ายค่ะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งณตอนนี้มีแค่รุ่นนี้สีนี้รุ่นเดียวนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปเนาะบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะสำหรับคลิปนี้ส่วนลดมากกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถ Honda Mobilio แล้วก็พิเศษยิ่งกว่านะคะจำกัดสิทธิ์นะสำหรับลูกค้าที่รับรถนะคะณตอนนี้นะคะมะนาวฟรีในส่วนของเครื่องเสียง pioneer ให้นะคะ พร้อมกับลำโพงบาฟุ้งหนึ่งคู่จำนวนจำกัดนะคะสำหรับหน้าจอเครื่องเสียงหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับ Honda Mobilio เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ส่วนลดมากกว่า หนึ่งแสน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วสนใจออกรถยนต์ทักแชทหามะนาว Honda ได้เลยนะคะ